ถือว่า เป็นเรื่องที่แบบว่า คนรู้กันเยอะมาก
คือร่องรอยที่พวกมันสอนแผลพวกกันมาให้กอลัมอะพวกเสื้อผงเสื้อผ้าผ้าห่มอะ
ใช่
มาห้องสอน อย่างเงี้ย แต่ว่าทางเข้าอีกทางที่เป็นทางเข้าหลักของเขาฝั่งข้างหน้า ใช่ปะ
ถึงแล้ว
เนี่ยต้นไม้มันมีทางเข้า ที่เป็นว่าทางเข้าหลักของมัน
โอ้ เฮ้ยทำไมต้นไม้มีรอยขูดอย่างวะ
เออใช่ครั้งก่อนไม่เห็นมีเลย
ต้นไม้มีรอยขูดเลย ค้างคาวเยอะไหม
อืม
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ ให้ยายขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีอะไรไปยาย อะไร เฮ้ยทุกคนอยากเจอไม่รู้ อะไร สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆซีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับ
พี่ๆครับวันนี้ใหญ่พาผมขึ้นมาที่ถ้ำตัวกอลัมเพราะว่าตอนที่ใหญ่มาคนเดียวเนี่ย มันเนี่ยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันผมเห็นในคลิปนะมันเขียนแผนที่ให้ใหญ่อะไรสักอย่างอะว่าถ้าใครมีแผนที่ตรงเนี้ยสามารถเข้าถ้ำได้ออกได้โดยปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องติดถ้ำหรือว่าอันตรายเหมือนคนอื่นที่ติดกัน
เข้าออกได้ ใช่ ถูกต้อง ซึ่งครั้งก่อนผมก็เอาไอ้เนื้อสดมาแลกนะแต่ก็
ก็คือ แต่ว่าใหญ่ไม่เอานะไม่เอาแผนที่นะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงหรือว่ามันหลอกล่อให้เราเข้าไปติดกับดักหรือเปล่า
ไม่สนใจ ใช่
เราไม่สามารถเชื่อใจพวกมันได้ไอ้พวกนี้คือมันไม่ใช่มนุษย์เหมือนเรา
อีกอย่าง ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาสมบัติอย่างทุกคนผมแค่จะมาดูว่าเขาอะอยู่จริงไหมมีอยู่กี่คนยังไงผมไม่ได้หวังจะเอาสมบัติหรือว่าต้องการสิ่งมีค่าข้างในนั้นสักอย่างทุกคนนะ
โอเค
ไม่อยากเป็นตราบาปหรือไม่อยากเป็นพวกอะไรนะเขาเรียกว่าไง
ติดสินบนเลยพวกมัน
เออใช่จะมีแบบปัญหาการตามมาอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมเข้ามาด้วยวันนี้ผมอยากมามากๆเลยก็เลยหนีงานจากพ่อมาขึ้นมากับใหญ่ทุกคนนะโอเคถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากให้ผมกับใหญ่นะได้เจอไอ้ตัวกอลัมน์ด้วยนะครับผมอยากเจอมากๆเลยโอเคไปดีกว่าไป ลุย โอเคพี่ๆผมจะบอกว่าป่าเนี่ย ฝนตกทุกวันทุกคนนะชื้นมากๆมันชื้นกว่า ป่าแถวที่เราสร้างกระต๊อบเป็นคนป่านะ
ใช่เกินกว่าแล้วก็ฟังเสียงดีนะยุงน้อยกว่านะ
อยู่ที่เนี้ยยุงน้อยกว่าแล้วก็อยู่สูงมากสูงกว่า
ใช่
ที่เราสร้างกระต๊อบเป็นคนป่าเยอะเลย อยู่ไกลกันมาก
อีกอย่างตรงเนี้ยน้ำจากน้ำตกขึ้นสูงกว่าเยอะเลย
ใช่แล้วน้ำก็
แล้วก็ปริมาณ
สูงขึ้นแรงขึ้น
ก็เลยว่า
ต้องเดินระวังระวังเพราะว่าสัตว์มีพิษเนี่ยตามพื้นหรือว่าพวก
มีน้ำเลย ไฟโคตรสวยเลยมันกับล่มเลย
ไป
เหนื่อยนะ บอกว่าอันเนี้ยฝนมันตกไม่หยุดเลย มันตกบ่อยๆทุกคน
ใช่ ก็คือตกทั้งวันแต่ผมอาศัยช่วงที่แบบฝนเริ่มเบาก็เลยรีบขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ยฝนจะตกต่อหรือเปล่า อ๋อ น้ำตกสวยมาก
เรื่อง ผม ไม่ได้ใจที่จะมารู้ข้อมูลสมบัติทุกอย่างผมแค่จะมาดูว่าเขาอะอยู่ดีมีกินอะไรไหมทุกคนผมไม่อยากให้เขามาโดน
อาศัยมีความเป็นอยู่ยังไง
ใช่บางคนแบบมารบกวนเขาทำให้เขาแบบว่า จะมาเอาสมบัติเขาอะแล้วก็เหมือนแบบทำให้เขาแบบต้องกังวลต้องกลัวของจะหายเงี้ยโดยที่เขาแบบไม่อยากเต็มใจให้อะ น้ำใสมากนะ
ใสมากพี่น้ำโคตรใส ที่ผมต้องใส่รองเท้าแตะกันมาเพราะผ้าใบเราเปียกกันหมดเลยทุกคนนะ
ฝนตกนะ
น้ำฝนเนี่ยแห้งยากมากเราก็ต้องรอจนกว่ามันจะแห้งนะถึงจะใส่ได้ ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแบบ จะได้เจอกอลัม
พยายามนะ ถ้าสมมติว่าถ้าเจอเขาอะพยายามอย่าไปพูดถึงเรื่องยังไงทางเข้าทงเข้าถ้ำต่างๆคือเราเขาคิดว่าเราอะ ตั้งใจที่จะเข้าไปเอาของหรือเปล่าพยายามพูดนี่คือเราบอกว่ามาเยี่ยมเขามาดูเขาดีกว่า
แล้วเราก็มีของกินมาให้ในกระเป๋าทุกคนนะผมหิ้วมาอยู่ข้างหลังลืมเปิดตอนเปิดคลิปลืมให้พี่ๆ
ใช่
FC ได้ดูด้วย
เป็นเนื้อสดแล้วทุกคน
ไป ก็ดู ธรรมชาตินะครับบรรยากาศสวยๆไปด้วยทุกคนนะ ผมว่ามันสวยมากๆผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนก็ คงไม่ได้เจอภาพแบบนี้ หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะ เจอ ภาพแบบนี้บ่อย
นึกถึงนะ ป่าแถวใต้เขาชอบถ่ายเนาะแถวภาคใต้ป่าเนี่ยดิบชื้นมากดูดิ
ใช่ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะ
นี่ทุกคนเรามาถึงทางเข้าถ้ำแล้ว
ถึงทางเข้าถ้ำ
ผมเคยมาแรกๆกับน้องเบสอะ ตรงนี้คือจุดที่เคยเจอเขามายืนมองข้างในถ้ำข้างบนเดียวอะ
อ๋อรู้นะ
ที่มีช่องนะ ใช่แต่ว่าเราไม่กล้าขึ้นไปเด็ดขาดเพราะว่า
กอลัมใช่ไหม
กอลัมน์เลย เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะยังไม่กล้าเข้าไปบอกว่าสุ่มสี่สุ่มห้า
ต้องบอกว่าที่เนี่ยที่มาความเป็นมาคือพวกนักล่าสมบัติหรือว่านายพราน สิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ยคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องโบราณคดีเนี่ย พวกเขาขึ้นมาที่นี่กันเพื่อจะมาพิสูจน์อะไรบางอย่างหรือเอามาเอาสมบัตินี่แหละ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่แบบว่าคนรู้กันเยอะมาก
ตรงนี้คือร่องรอยที่พวกน้องสอนแผลพวกกันมาให้กอลัมน์อะพวกเสื้อผงเสื้อผ้าผ้าห่มอะ
ใช่
มาห้องสอน อย่างเงี้ย แต่ว่าทางเข้าอีกทางที่เป็นทางเข้าหลักของเขาของข้างหน้า
ไปดูด้วยใครอยู่หรือเปล่า ทางนี้
เออ คือที่นี่อุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะมีกวางมีอะไรครบเลยนะทุกคน เบาๆนะไม่ใกล้ถึงเลยเบาๆนะ
นี่ไงถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่ปะ
ถึงแล้ว
ไหนต้นไม้มีทางเข้า
อืม
ที่นี้ทางเข้าหลักเลยนะ
ช่อง นี่ทำไมต้นไม้มีรอยขูดอย่างนั้นวะ
เออใช่ครั้งก่อนไม่เห็นมีเลย
ต้นไม้มีรอยขูดเลยมันมีแบบการโยนอะไรเข้าไปแค่ต้นไม้
แต่เพิ่งเข้าดูห่างๆก่อนนะคือเขาอยู่หน้าถ้ำ
ใช่ใช่
ตกใจทุกคน
ระวังนะ
เดี๋ยวจะลองส่งเสียงก่อนลองเรียกก่อนว่าเขาอยู่หรือเปล่าเพื่อเขาเจอเราออกมา
มีช่องนี้แล้วก็ช่องข้างบนที่เขาอยู่ใช่ไหมที่ในคลิปอะ แล้วก็ช่องนี้
ใช่ ทางนี้ออกมาทางนี้แล้วทางนี้มันเชื่อมหากันอะ
คือ มันเชื่อมหากันได้หมดเลยทางข้างในเนี่ย แล้วไปโผล่ข้างหน้าด้วยคือมันเชื่อมได้หมดเลย
สวัสดีครับ กอลัมอยู่ไหม กอลัม คือที่ชื่อกอลัมเนี่ยคือผมเรียกตามน้องๆที่มาเจอนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเรียกตามเหมือนตัวกอลัมที่อยู่ในหนัง
เงียบว่ะ ที่มันพอสมบัติหรือเปล่า
ฮอบบิทเลยป่ะเออไม่รู้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าที่เขาเห็นรูปร่างลักษณะการเฝ้าสมบัติการห่วงของเนี่ย กอลัม กอลัมครับ
เงียบเลยว่ะ
เงียบไปไหม
อยู่ปะวะ
เขา ยังไม่ตื่นหรือเปล่าเรามาเช้านี่9 โมงกว่าเลย
รอดูก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปบุมบามเพราะเป็นที่เขา
อืม
แต่ถ้าผมคิดนะถ้าเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะผมอ่ะจะให้ใหญ่ขึ้นไป ข้างบนเพื่อจะไปดูว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้างสมบัติหรือเปล่า แต่ต้องระวังระวังนะเนี่ย เพราะว่ากูคิดว่ากูจะให้มึงเอาเชือกอะ
เพราะว่า
ผูกแล้วขึ้นไป
กูไม่มั่นใจเลย เพราะว่ากูกลัวเขาไม่ไว้ใจกูกลัวเขากูเขาไปขโมยของหรือเปล่า กอลัม ไปดูร่องรอยต้นไม้ปะไปดูเลย
ระวังนะเดี๋ยวก็โผล่มาหนีไม่ทันเลยนะ แต่เราไม่ทำอะไรเขาเขาไม่ทำอะไรหรอก
ใช่เราตั้งใจเอาของกินมาให้เขา น้ำโคตรเย็นอะ
โอ้ยน้ำเย็นมากพี่
คือมันมีการฟันต้นไม้มันมี ทำอะไรสักอย่างวะหรือว่าเอาเนื้อไม้ไปก่อไฟหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจ
มันแห้งๆข้างในมันแห้งใช่ป่ะ
อาจจะก่อไฟได้ทุกคน
เนื้อไม้เนี่ยเอาไปก่อไฟหรือเปล่าความแห้งเนื้อไม้พอจะต้องรอยก่อไฟนี่ใช่ป่ะ
ไหนไฟฉายอยู่ไหน
ก็อะไรนี้เหรอดู
อ๋อ ไม่เป็นไร
ข้างบนพอมองเห็นแต่ข้างล่างก็ไม่อยากเสี่ยงเข้าเพราะว่าตรงนี้มันแคบมาก เข้าไปตรงนี้มันติดแน่ตัวพวกกูใหญ่ไปแต่ข้างบนพวกกูสามารถขึ้นไปดูได้ นี่เราไม่ได้ตั้งใจจะเอาของนะคนเราแค่จะมาดูว่าเขาอยู่ข้างในหรือเปล่าไม่ได้จะขโมยของอะไรเขาเลย
น้ำตกสวยมาก
ตก ตกแล้ว ให้กูขึ้นมาไหม
เอาไปดิปะ แล้วก็เดี๋ยวถึงก็ เดี๋ยวกูโยนกล้องไปให้แล้วมีอะไรเจออะไร
ดูให้กูนะดูหลังดูด้านหลังเลยนะ
เออ เตรียมอาวุธไปด้วยอาวุธป้องกันไว้ก่อน
ขึ้นยากกว่า
ไม่ยากหรอก
ต้องถอดเท้าขึ้นหรอ
ไม่ต้องถอดก็ได้เดี๋ยวกูดันขึ้นไง
ดูด้านหลังดูนะ
เออ ไป
ตั้งกล้องได้ปะ
ฮะ
ตั้งกล้องได้ปะ
ตั้ง
ความชัวร์ มีหน้าที่ไปเต็มที่
ตั้งกล้องก่อนนะจะได้ช่วยเดินดัน
ห้องเลย
ค้างคาวเยอะไหม
โคตรเย็นเลยนะ เย็นไหม ข้างบนโคตรเย็นเลย นี่มีอะไรปะ
ครับตอนนี้ผมก็ ให้ยายขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ว่าเจอหรือเปล่า โดโก
ข้างในมีขวดเหล้า
ลีนามันเหรอโดลีโดโก
โอ้โหเข้าไปเลยใช่ปะ ไม่กล้าตัวตกใจข้างในมันมืดมาก
ทุกคนผมไม่รู้ว่าใหญ่พูดเลยนะเพราะว่าเสียงน้ำดังมาก ค้างคาวเยอะมากยายบอก มีอะไรไปยาย อะไร เฮ้ยทุกคนอยากเจออะไรไม่รู้ อะไร
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไม่แตกไม่แตก พี่ พี่ผมเจอดีละ งูเลยตัวใหญ่มากเลยพี่
เป็นอะไร
อยู่ข้างในเหมือนงูเจ้าที่ตัวใหญ่มากเลย
มันคืออะไร
ไหนวะ เอ้า
มีป่ะ
อะไรวะ เฮ้ยพี่เมื่อกี้อยู่นี้ทุกคน เมื่อกี้อยู่นี้พี่
อยู่ป่ะ
เป็นงูแบบงูตัวใหญ่อะไม่รู้เป็นงูอะไรแต่ว่าตัวใหญ่มากอะ
มึงเห็นใช่ป่ะ
เออ
สีอะไรสีดำๆเหรอ
ดำๆเมี่ยมๆเลยมีแสงสะท้อนเงาๆด้วย
จงอางเหรอหรือว่างูเห่าหรือว่างูอะไรงูเหลือม
ไม่รู้อยู่อย่างเงี้ยทุกคนอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วผมเอากล้องปุ๊บหันมาทีเอ้า หายไปเฉยพี่ แบบแรกผมคิดว่าเป็น เหมือนเป็นผ้าอะไรมันม้วนอยู่หรือเปล่าไปมาผมไปดูใกล้ๆทีพี่เอ้า
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่กว่าขาใหญ่กว่าน่องผมอะทุกคน
งูเจ้าที่เหรอ
ใหญ่กว่าน่องกูอะเลย ตรงเนี้ยไม่รู้มันไปไม่รู้มันโผล่ไปช่องไหนเพราะว่าตรงนี้ก็เข้าไปได้คนใช่ปะตรงนี้ก็เป็นโพรง
แสดงว่าตอนที่กูจะมาเอากล้องไปอ่ะ
ข้างๆก็เป็นโพรง
มันเลื้อยหนีแล้ว
ใช่ไงถ้ามึงกูหันมาเอากล้องจะให้พี่ FC ดูไง
ว่าถ้ามันกอลัมน์เหรอวะฝั่งกอลัมน์ไม่อยู่
เป็นพวกแบบว่าสื่อสารกันได้อย่างเงี้ยหรอ
เออ
ไม่แน่ทุกคนอาจจะเป็นแบบบริวารที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า แต่ตัวใหญ่มากพี่บอกเลยตัวโคตรใหญ่เลยผมนี่เลย ผมเสียดายทุกคนเมื่อกี้ผ้าตรงกล้องตกเป็นรอบนึงนะไม่รู้จะ ทำให้มันตกใจหรือเปล่า
ตรงไม่รู้ว่าแตกหรอไม่รู้
ก็หน้าจอไม่แตกหรอกแต่ว่าอาจจะมีฟิล์มอะ ฟิล์มน่าจะร้าว ฟิล์มหน้าจอ โอ้ยพี่ผมยังตกใจด้วยแล้วผมเจอขวดเหล้าเยอะมากไม่รู้ใครขึ้นมาวางเอามาถวายกอลัมหรือเปล่า เนี่ยเส้นไหว้หรือเปล่าขวดเหล้าเนี่ยมีธูปด้วย
แต่มันเห็นจริงใช่ไหมงูอะ
ผมว่า เอองูเจ้าที่ผมว่าใช่ทุกคน
เห็นเต็มๆใช่ไหมแต่กล้องไปไม่ทันใช่ป่ะ
ไปไม่ทันกูเห็นด้วยสองตากูแบบกูได้กูจะเข้าไปดูกูคิดว่าเป็นอะไรวะม้วนม้วนม้วนอยู่เนี่ย กูเลยขอกล้องมึงไงกูแบบตกใจรีบขอกล้อง จริงๆก็กลัวแต่ว่าอยากจะให้พี่ FC ดูไง โอเค แล้วไงขอดูก่อนจะออกมาหรือเปล่ากูก็ไม่กล้าเสี่ยงอยู่นานเพราะว่าไม่รู้จะโผล่มาข้างไหน คือข้างล่างนี่มีโพรงอยู่ทุกคนนี่ก็เป็นโพรงที่ทะลุไปข้างล่างได้แล้วก็ข้างขวาก็มีโพรงเข้าไปข้างในอีกทุกคนผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปเหลือเกินนะ อันตรายเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนของถ้ำนี้ทุกคน แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเอาอะไรทั้งนั้นไม่ได้เอามาเอาสมบัติหรือว่าไม่ได้มาแย่งของเขาเลย
ถือว่าได้มีบุญได้เจอนะ
กูได้เจอใช่แต่เสียดายแบบกูจะถ่ายแต่ไม่ทันพี่ขออภัยจริงๆนะ ผมถ่ายให้ไม่ทันจริงๆกล้องก็พลาดตกเมื่อกี้ไปหนึ่งทีทุกคน ดีไม่ตกไปข้างล่าง
ฮะ
ดีกล้องไม่ตกไปข้างล่างชั้นล่างมันงั้นแตกแน่โทรศัพท์มึง
ใช่ไงมันงั้นแตกแน่
อ่ะผมขอ ส่งกล้องลงไปให้เลยนะ
ลงมาก่อนเดี๋ยวกอลัมกลับมาอันตราย
ไหวปะ พี่ครับกล้องผมเละเลยโอ้โห เกือบแล้ว
มาลงมาอย่าจะอันตราย
ผมไม่ลบหลู่ไม่ท้าทายนะผมจะมาดูว่ามาให้กอลัมน์กินนะครับ ผมช่วยให้ผมได้เจอกอลัมน์ด้วยครับ สวยมากเลย
ไปลงมาก่อนมีเสียงอะไรไม่รู้
ตรงไหน
มีคนกำลังย่ำเท้าอ่ะลงมาก่อนเร็ว ลงมาลงมาลงมา
ต้องหันหลังลงเหรอ ข้างล่างลงข้างล่างเลย
ลงมาลงมา พี่ครับ ใหญ่บอกว่า ไปเจอ ตัว ยาวๆ
งูแน่
เป็นงู หรือเปล่าแต่ว่าใหญ่บอกเห็นชัดมากเป็นงูใหญ่แบบประมาณน้องผมอะทุกคนถ้าใหญ่เท่าน้องคนนะไม่ใช่งูเล็กๆทุกคนนะแล้วก็ยาวมากมันขดตัวอยู่
ใหญ่จริง
พอใหญ่เจอปุ๊บ เรียกผมให้เอากล้องขึ้นไป
ออกล่อง
พอเอากล้องไปปุ๊บหายไปแล้วหายไม่เจอแล้วทุกคนนะ เป็นงูที่ใหญ่มากไม่รู้เป็นงูเจ้าที่หรือว่าเป็นงูที่แบบว่ากอลัมให้ดูถ้ำหรือเปล่า
ใหญ่จริง คือ อาจจะใหญ่ที่สุดที่กูเคยเจอมาเลยอะโคตรใหญ่ที่บอกเลยผมมาเสียดายมากคือพวกที่เล็กโยนกล้องขึ้นไปแล้วมันกระทบพื้นใช่ไหมน่าตกใจหนี
กล้อง เหมือนกับมันเป็นใจไม่ให้เราเจอพวกงูแบบเนี้ย
แล้วแต่เป็นบุญผมแล้วที่ผมมาช่วยให้เขาแบบได้กินของเขาก่อนอะ
ทุกคน แปลกประหลาดมากไม่คิดว่าจะมีงูยักษ์เรียกว่างูยักษ์ดีกว่าหรือว่างูเจ้าที่ก็ได้งูเจ้าที่ยักษ์ใหญ่มาก
ไม่รู้ว่าไม่เชื่อลบหลู่คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง โคตรใหญ่
ถึงผมเห็นกับตานะแต่ใหญ่เห็นกับตาผมก็โอเคผมเชื่อ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือแล้วแต่ความเชื่อความเชื่อบุคคลทุกคนนะเราไม่บังคับกัน
แต่ผมคนนึงผมเห็นแต่ผมพูดได้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะแต่ผมขอบอกตัวเองผมเจอแล้วผมก็คิดว่ามีจริง
เขาว่า อย่าบอกว่าดำมากดำมันก็ตัวใหญ่
คน ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็ดำปี่เลย
ไม่รู้เป็นพวก
ขดตัวอยู่
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะงูแบบมาหาพวกค้างคาวกินหรือเปล่าในถ้ำเนี้ยก็เป็นไปได้แต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นงูเจ้าที่ที่เฝ้าอารักขาพวกกอลัมหรือเปล่า
ใช่ อืม ใช่มีส่วนเยอะเลยแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็อยากจะรอเฝ้ากอลัมอีกสักครู่หนึ่งถ้า
ใช่คือจะกลับมาหรือเปล่า
มาผมก็จะถ่ายให้พี่ๆดูผมว่ากอลัมอาจจะไปหากินหรือไม่ก็
ไม่ใช่
ไปไหนสักที่ที่น้องสอนเคยพาไปหรือเปล่า
อาจจะยังไม่ออกมาหรือเปล่าเออ
ใช่ โอเคไป
ลงมารอนี่ก่อนเลย
เดี๋ยวนั่งรอกอลัมกลับมา
อยากเจอมากคืออยากจะเอาของกินมาให้เขาทุกคน
เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทุกคนนะ กอลัม กอลัมอยู่ไหม ทุกคนคือผมอยากเจอนะอยากเจอมากๆ
คือตั้งใจจะมาให้ของกินแล้วคือที่ปีนเมื่อกี้ไม่อยากเข้าไปปีนไม่อยากปีนนะคนกลัวเขาจะคิดว่าเราไปขโมยของเขาหรือเปล่าแต่ว่าบางอย่างไปเจองูที่ไม่คิดว่าต้องเจอจริงๆทุกคนนะ ตัวโคตรใหญ่พี่
แต่มันก็ไม่ทำร้ายเรานะเหมือนกับว่ามันก็อยู่แบบว่าให้คนกลัว
ไม่ทำร้าย คือ แค่แบบรู้ว่าเออเขาอยู่นะเขาเฝ้านะอย่าไปละลานที่เขาอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะ
ใช่ อยู่ปะวะกอลัม ใหญ่
เสียงอะไรวะ ทุกคน
เสียงอะไรใหญ่
ได้ยินเสียงปะ เสียงไม่บอกให้ออกไปทุกคนเสียงชัดมากอะ
เสียงคล้ายมาก
ออกมาจากถ้ำข้างหน้าเนี่ยจากรูข้างล่างก็มีข้างบนนะข้างล่างนะ
เสียงเหมือนว่าคำว่าออกไปพี่ๆได้ยินไหมในกล้องอะ กอลัมผมมาหาผมเอาอาหารมาให้ เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ยาย
ยินเสียงไหมเสียงโคตรชัดเลย
ผมเอาอาหารมาให้ครับผมไม่ได้มา เอาอะไร
มาดีมาดี
ของคุณผมมาดีผมไม่ได้มา เนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรบอกไม่เจอพวกกูหรอ
พี่ ชัดมาก เขาบอกว่าออกไป ออกไปเขาไม่อยากเจอพวกเราเขาแบบไม่อยากเจอใครตอนนี้
ใช่เหรอวะ
แต่เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ออกมาจากหน้าถ้ำนะเขาอยู่ในถ้ำแล้วให้งูอะเจ้าที่อะเฝ้าหน้าถ้ำ
อาจเป็นไปได้เนี่ยถ้าพวกกูเผลอไปมุดตรงถ้ำเนี่ยกูว่าพวกกูเสร็จเพราะว่ามาแบบว่าเขาไม่รู้อย่างเงี้ย
ไม่เหลือ
เสร็จแน่
พี่มัน โห มาอีกแล้ว
อืม คน
ผมเอาอาหารมาให้ครับกอลัม
เขาไม่กินเลยไม่ต้องการเลย
แต่กูอยากเจอดิ
มีอะไรเราช่วยไหมครับ มีอะไรเราช่วยไหมเป็นไรหรือเปล่า
เขาบอกไม่ต้องมายุ่ง โอเคโอเคเราจะไม่ยุ่งอย่างน้อยก็เขาก็ได้บอกเรา
ไม่อยากตีเยอะ ไม่อยากตีเยอะ
เขาได้บอกเราว่าเออเขา ไม่อยากให้เรามายุ่งไม่อยากเจอใคร แล้วไปแล้วที่เห็นในคลิปอะเขียนแผนที่ข้างหน้าไปเลย
อืมตรงนั้นเลยไม่รู้ตอนนั้นน่าจะหายเพราะว่าฝนตกอะไรเงี้ยมันน่าจะหายไปแล้ว
ใช่ ไม่เขาเขียนให้เห็นคนต่อคนไงเพื่อให้เห็นแค่คนเดียว
เอาตรงนะแผนที่จริงดูไม่ออกเลยเพราะว่าสำหรับความคิดเขาของพี่เราไม่เหมือนกันเลย
อืม
สำหรับเขาดูออกสำหรับพวกกูคืออะไรวะมองไงวะถ้ำกูไม่เคยเข้าเลยจะเข้าถูกไหมกูไม่สนใจแล้ว
ก็นั่นโอ้ไม่เป็นไร
เอาไงวะมันกลับไหม
อย่างนั้นแต่เขากลับเขาอย่างนั้นเขาบอกให้เรารู้ไงแต่ ประเด็นคือ งูเนี่ยโอ้โหติดใจงูมากเลย
เสียดายโคตรแบบเสียดายเลยคืออยากจะถ่ายให้เห็นจะจับ คือถ้าถ่ายเจอกูว่ากูจะลงนิตยสารเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนั้นตัวโคตรใหญ่เลย
โอเคกอลัมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะกลับแล้วก็ ผมไม่รบกวนแล้วครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมารอบหน้า ครับครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวผมมารอบหน้าผมจะเอาพวกของสดอะไรมาให้อีกนะแต่วันนี้
นั่นหรอ
กอลัมไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอากลับ ไปกินเองก็ได้
ไปวางหน้าถ้ำมาวางหน้าถ้ำเขาบอก ส่วนมดมันมาเกาะไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่ได้กินเลยดิ นี่มันกินหมด
ใช่ก็คือถ้าวางหน้าถ้ำอะคือคิดว่า ไม่โอเค
โอเคกอลัมงั้นนะผม กลับแล้วก็ได้ครับ
ค่อยมาใหม่
เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ
ขอโทษทีนะครับที่ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้
อย่าง น้อยเขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ ไปเดินทางกลับกัน
กูได้เหตุผลนะ